สวัสดีครับ อุ้มธีราทรนะครับ ก็อยากฝากกำลังใจให้นักกีฬาซีเกมทุกคนนะครับ ทุกชนิดกีฬาเลยครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในในในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ เชื่อว่าจะคว้าเหรียญทองให้กับทีมชาติไทยในในซีเกมครั้งนี้ได้เยอะแน่นอนครับ สู้ๆครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนนะครับคว้าเหรียญทองมาให้ได้นะครับ
ก็ในซีเกมครั้งนี้นะครับ แข่งที่ประเทศไทยนะครับ ก็ขอให้นักกีฬาทุกประเภทนะครับทำให้เต็มที่นะครับ
ก็ปีนี้แข่งที่ประเทศไทยด้วยครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาให้กำลังใจนักกีฬาซีเกมส์ครับ
อยากจะให้กำลังใจกับนักกีฬาทีมชาติไทยในกีฬาทุกประเภทครับ
คว้าเหรียญทองให้ประเทศไทยได้เยอะๆนะครับ
อยากให้แบบคว้าเหรียญทองมาได้เยอะๆ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราชาวไทยทุกคนด้วยครับ
ที่เป็นกำลังใจให้ครับ
เล่นในบ้านแพ้ไม่ได้ครับ
เล่นในบ้านแพ้ไม่ได้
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 เล่นในบ้านแพ้ไม่ได้ครับ
สู้